สวัสดีค่ะ แปลกดี แปลกดี อยากรู้ อยากรู้จริงๆ อยากรู้จริง สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้ว <laughs> บอกครูหน่อย ตอนนี้ครูใช้โปรแกรมใหม่ ครูก็เลยอยากรู้ อยากรู้ ตื่นเต้นมากเลย มีใครดูครูอยู่คะ รบกวน เขียนบอกครูรู้หน่อย จริงๆพี่นิ่ม อุ๊ย เป็นไงบ้าง อันนี้หน้าจอแบบใหม่ ตื่นเต้น พี่นิ่ม อุ๊ย เป็นไงบ้าง อันนี้หน้าจอแบบใหม่ ตื่นเต้น ชัดเจนเนาะ โอเค โอเค ตื่นเต้น โปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ใหม่ อันนี้ร้อนวิชาค่ะ ร้อนวิชา เรียนมา สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามาทักทายนะคะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสเนาะ ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรค่ะ แค่อยากจะมาคุยอะไรสนุกสนุกสบายสบาย แต่ก็อาจจะมาแทรกอะไรที่เป็นการสอนนิดนึง นิดเดียวนิดเดียวนะคะ ใครเข้ามาแล้วเชิญเลยค่ะ เชิญทักทายมานะคะ กดไลค์ก็ได้ค่ะ <laughs> ครูตื่นเต้น <laughs> ครูจะบอกว่าครูตื่นเต้นมาก อันนี้เป็นการที่ครูไปเรียนนะคะ เรียนมาวิธีการไลฟ์แบบใช้โปรแกรมใหม่ แล้วก็จะใช้เครื่องมือที่ต่างออกไป แล้วเราก็เลยอยากจะพัฒนาตัวเอง คืออยากให้คนที่ดูเพจของครูบี่บี๋อยู่นะคะ ได้รู้สึกว่า เฮ้ย ครูบี่บี๋มีอะไรใหม่ๆมาเรื่อยๆเลยอะไรนะคะ ไม่ใช่เป็นแค่ถือกระดาษมา เดี๋ยวครูโชว์นิดนึงว่าครูจะสอนอะไรนะ ดูดี ดูดีนะ เขียนอย่างออกเสียงอีกอย่างนะ สวัสดีค่ะน้องบีม สวัสดีค่ะคุณสุนะคะ สวัสดีค่ะพี่นิ่ม สวัสดีค่ะคุณนันทิยานะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะปิงปองที่ช่วยครูเช็คนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สีแดงทรงพลังค่ะคริสต์มาสคริสต์มาสจะยืนดีไหมเนี่ย <laughs> จะยืนดีไหมเนี่ย จริงๆวันนี้ก็เป็นการคุยกันเล่นๆนะคะ เพราะว่าเราก็เปิดเพจกันมาเนี่ยเป็นครบ1ปีแล้วนะคะ ครบ1ปีแล้ว สวัสดีค่ะคุณพนิดา เราเปิดเพจกันมาครบ1ปีแล้วนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ครูบี่บี๋ก็มีผู้ติดตามทั้งหมด 2,200 กว่าคนนะคะ จริงๆอ่ะ ไม่เคยคิดหรอกว่าจะได้ขนาดนี้ แต่ก็ได้มีเคยเขียนแบบว่า เป็นสิ่งที่ต้องการไว้ว่าสิ้นปีนี้อยากให้มีคนติดตาม 2,000 แต่ตอนนี้ทะลุเป้าหมายไปแล้วครูแบบดีใจมากเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงวันคริสต์มาสของครูนะคะ พี่นิ่มบ้านสวยมันเป็นฉาก พี่นิ่มดูหน้าครูโยกไปโยกมาสี่ฉากยังเหมือนเดิม มันเป็นฉากแหมครูบี่บี๋ นะ บ้านใหม่ยังไม่เสร็จ <laughs> บ้านใหม่เสร็จเดี๋ยวค่อยดูนะคะ สวัสดีค่ะคุณบุญทิตานะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ก็ เดี๋ยวครูบี่บี๋เนี่ยมีไลฟ์วันนี้นะ ส่วนอาทิตย์หน้าครูบี่บี๋จะไลฟ์อีก2ครั้ง นะคะ ครั้งหนึ่ง จะเป็นกับอินฟลูเอนเซอร์ที่ดังระดับทวีป ดังระดับในประเทศไทยนะคะ อีกครั้งหนึ่งก็คือจะไลฟ์เองนะคะ เดี๋ยวค่อยติดตามดูว่าอาทิตย์หน้าจะไลฟ์กับใครแล้วก็เรื่องอะไรนะคะ เอาให้ตื่นเต้นแน่นอนนะคะ ฉากสวยขอบคุณมากค่ะคุณสุนะคะ ก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆนะคะ ส่วนวันนี้ใครที่อยากจะเรียนภาษาสวีเดนกับครูบี่บี๋ วันนี้ครูบี่บี๋จะมีแบบกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บพอแบบสนุกสนุกไม่หนักหัวนะคะ ไม่หนักหัว และไม่มีเกมเล่น แต่ว่าแค่จะบอกว่าเดี๋ยวพออาทิตย์หน้าที่เราจะมีการไลฟ์อีกครั้งหนึ่ง แล้ว เราจะไลฟ์อีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะประมาณว่า ครูบี่บี๋จะมีของมาแจก โดยเราจะเล่นเกมกันเหมือนเดิม แล้วก็ถ้าคนมาเล่นเกมน้อย ครูจะแจกแค่รางวัลเดียว แต่ถ้าคนมาเล่นเยอะ ครูจะแจก3รางวัล3รางวัลนะคะ เป็นเครื่องสำอางของ Estée Lauder เป็นเครื่องสำอางของ MAC นะคะ แล้วก็ส่วนคนที่อยู่เมืองไทย ก็สามารถเล่นได้ ก็อาจจะเป็นเช็คของขวัญไปอะไรก็ว่าไปนะคะ คุณบุญทิตาตอนนี้กำลังเรียนอยู่หมายถึงว่าชั่วโมงนี้กำลังเรียนอยู่ หรือว่ากำลังเรียนเรื่องอะไรอยู่ <laughs> กำลังเรียนเรื่องอะไรอยู่คะ <laughs> กำลังเรียนเรื่องอะไรอยู่ ช่วงนี้มีใครเลี้ยงฉลองคริสต์มาสที่บ้านมั้งคะ ก็ทักทายกันได้นะ โอเค เนาะ ครูภาพชัดเสียงชัดใช่ไหม ภาพชัดเสียงชัดเนาะ โอเค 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 วันนี้หลายบ้านครูเชื่อว่าหลายบ้านน่ะจะมีการเลี้ยงฉลองกันอยู่ ก็อาจจะไม่ว่างดูไม่เป็นไร เพราะอันนี้คือการทดสอบนะคะ เดี๋ยวครูจะเริ่มสอนนะคะเรื่องวันนี้เรื่องที่ครูจะสอนคือว่า บางอย่างนะคะในของสระบางคำนะคะสระบางตัวดีกว่า สระบางตัวเนี่ยเวลาเราเขียนอย่างหนึ่ง แต่เราออกเสียงอีกอย่างหนึ่งจริงๆโดยปกติอ่ะเราจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าถ้าสระเสียงยาวจะออกเสียงแบบนี้ สระเสียงสั้นจะออกเสียงแบบนี้ทำไมถึงออกเสียงแบบนี้อะไรเงี้ยหลายคนคงเคยเรียนมาแล้วถูกไหมเพราะว่าครูบีบีก็เคยมีทำไลฟ์ไปครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ทำคลิปไปเกี่ยวกับเรื่อง สระเสียงสั้นสระเสียงยาว แต่คราวนี้มันก็เกิดมันมีคำบางคำที่มันมีข้อยกเว้นที่เราจะเจอว่าอ้าว สะกดอย่างนี้สระเสียงนี้แต่ทำไมมันไปออกเสียงอื่น ถ้าใครพร้อมเรียนนะคะถ้าใครพร้อมเรียนนะคะ กดเลยกดหัวใจให้ครูบีบีหน่อยนะคะแล้วก็กดเลขหนึ่งให้ครูบีบีหน่อยครูบีบีจะได้ทราบจะได้เริ่มเรียนเลยเราจะได้ไม่ยืดเยื้อทุกคนจะได้ไปกินเลี้ยงอะไรของตัวเองได้สบายๆนะคะ <laughs> กดหนึ่งเลยนะคะถ้าสมมติว่าใครสนใจที่จะเรียนเลยเอาง่ายๆเอาง่ายๆวันนี้ ครูบีบีไม่สอนยากเพราะว่าวันนี้เป็นวันแห่งความสุขนะคะทุกคนก็มีความสุขกันทุกคน อ่ะบีมาแล้วพี่นิ่มมาแล้ว คุณบุญทิตาบอกว่าภาษายากมากๆใช่ใช่ภาษายากแต่มันคือทักษะทักษะฝึกได้นะคะ ถ้าครูบีบีทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะนะครูบีบีก็มาเรียนตอนอายุมากแล้วครูบีบีก็มาสอนได้ขนาดนี้นี่ก็ แสดงว่าทุกคนก็ต้องทำได้ค่ะยิ่งคนไหนสาวๆครูบีบีนะอุ้ยได้แน่นอนได้แน่นอนนะอ่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะเรามาดูสระตัวแรกก่อนนะคะสระตัวแรกที่ครูบีบีจะบอกเนี่ย ก็ จะเป็นสระ ที่คือตัว O นะคะตัว O เนี่ยตัว O เนี่ยที่จะออกเสียง O ถูกไหม อย่างเช่นคำที่เราได้เจอปกติก็คือ โอกะ นะ โอกะออกเสียง O นะคะโอกะออกเสียง O แล้วก็โฮละโฮละก็ออกเสียง O อันนี้ปกติมาก อันนี้ปกติมาก ทุกคนรู้อยู่แล้วถูกปะ ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ลองดูอีกตัวหนึ่ง ลองดูอีกตัวหนึ่ง มันจะมี måste ก็คือ O ออกเสียง O måtta måtta O ออกเสียง O อันนี้ง่าย ง่ายใช่ไหมคราวนี้เจอแล้ว ตัว U ตัว U ออกเสียง O คำที่เราเจอกันบ่อยเช่นคำว่า son นะ S U เดี๋ยวนะเดี๋ยวครูดูอีกทีหนึ่งให้โอกาสครูนิดนึงนะคะตัวนี้นะคะก็คือว่า S U N ปกติเราต้องออกเสียงซูนถูกไหมแต่นี่แปลว่าลูกชายจะออกเสียงโซน ออกเสียงโซนที่แปลว่าลูกชายนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติอีกตัวหนึ่งก็คือว่า sova มันสะกดด้วย u เห็นไหมมันสะกดด้วย u แต่มันออกเสียงเป็น o ก็คือ sova คือครูได้ถามคนสเวนนะคะ บางคนว่าทำไมถึงใช้อย่างเงี้ยเขาก็ตอบไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นแบบว่าคำสมัยเก่าไหมแล้วมีการเพี้ยนเรื่องการออกเสียงไปอันเนี้ยเขาก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน เพราะเขาก็จะเรียนรู้เหมือนเรานะคะว่าถ้ามีพยัญชนะตามหลังสระ2ตัวต้องเป็นออกเสียงสั้น ถ้ามีพยัญชนะตามหลัง1ตัวออกเสียงยาว เขาก็รู้แค่นี้เหมือนกัน เขารู้เหมือนกัน แต่พอคำว่าซูนเมื่อกี้นะคะโชว์ใหม่ซูนแต่ออกเสียงเนี่ยเขียนว่าซูนเขียนว่าซูนแต่ออกเสียงโซนเขียนว่าซูนออกเสียงโซนเขียนว่าสู้วะแต่ออกเสียงโซวะโซวะนะคะทันไหมทันไหมถ้าทันกด2หรือครูพูดเร็วไปไหมถ้าครูพูดเร็วกด3บางคนบอกเดี๋ยวมาค่อยดูทีหลังนะวันนี้มีปาร์ตี้ <laughs> ใช่ค่ะคุณนันบอกว่าเพิ่งฝึกเองเรียนเองที่บ้านได้เดือนกว่าๆพัฒนาขึ้นเยอะเลยไม่ยากอย่างที่คิดเนาะโอเคทันเนาะมันก็เป็นมันมีแค่บางคำแค่นั้นนะคะบางตัวแค่นั้นทีนี้อย่างคำว่าโซนที่แปลว่าลูกชายเนี่ยเราจะเจอบ่อยเพราะฉะนั้นให้จำไว้เลยว่ามันไม่ได้ออกเสียงซูนนะคะส่วนคำว่าโซบวะเราก็เจอบ่อยจำไว้เลยว่ามันออกเสียงตัว O แทนนะคะเขียนด้วย U ทีนี้มาดูตัวต่อไปอ่ะอันนี้เขียนด้วย U ออกเสียงว่า O อย่างเช่นคำว่า ยบ ยบ ที่แปลว่างานเห็นไหมยบที่แปลว่างานมันไม่ออกเสียงยุบ และคำว่า rock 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 เห็นไหมไม่ได้ออกเสียงรุก นะไม่ได้ออกเสียงรุก นะ ออกเสียงรก ครูทวนให้อีกทีหนึ่ง นะคะ เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ เราจำแค่บางคำแค่นั้นค่ะเราจำแค่บางคำแค่นั้นนะคะว่ามีคำไหนบ้างนะคะ ทีนี้มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ครูจะพอหามาเจอให้ อย่างเช่นว่าตัวที่สะกดด้วยแอร์แล้วออกเสียงด้วยแอร์อันนี้ปกติมากเช่นว่าคำว่าแซนแฟนอันเนี้ย ปกติมากเลยถูกไหมออกเสียงแอร์เราก็ออกเสียงแอร์หรือแอ ถ้าเป็นเสียงยาวออกเสียงแอถ้าเป็นเสียงสั้นออกเสียงแอะแค่นั้นเอง อันนี้เจอบ่อย แต่คราวนี้ มันเขียนด้วยตัวเอีย แต่ออกเสียงแอ เห็นไหมเขียนด้วยตัวเอียออกเสียงแอ เช่นคำว่า H E N G นะ H E N G อันนี้เห็นไหม ใครเคยเรียนกับครูบี่บี๋จะรู้อยู่แล้วว่า N G เนี่ยมันจะออกเสียงลี ถูกไหม แล้วพอเจอคำนี้แทนที่มันจะออกเสียง helg มันออกเสียง helg helg ส่วนอีกคำหนึ่งนะคะ H E L L R E นะคะ คำนี้เขียนด้วยตัวเอียนะคะเขียนด้วยตัวเอียนะคะแต่ออกเสียงเป็นแอ แต่ออกเสียงเป็นแอมันก็จะเป็น hell re hell re hell re นะคะให้ลองออกเสียงกันดูนะคะให้ลองออกเสียงกันดูมีบางตัวครูอยากจะเพิ่มให้อีกตัวหนึ่งที่เราจะเจอกันบ่อยนะคะ เดี๋ยวครูจะลองดูว่าครูจะเขียนให้ได้ไหมนะคะมีตัวหนึ่งอย่างเช่นคำว่า คำนี้เห็นไหมว่ามันสะกดด้วยตัวเอีย แต่ว่าโดยมากเวลามันออกเสียงมันจะออกเสียงเป็นแอแทน ตรงเนี้ยออกเสียงเป็นแอแทน แล้วมันก็จะออกเสียงว่า berg berg เคยได้ยินถูกไหม เคยได้ยินถูกไหม ทีนี้ครูให้อีกคำหนึ่งที่ครูจดไว้เดี๋ยวก่อนนะ เช่นอย่างเงี้ยคำนี้ P E R คำนี้นะคะ เช่นมันอาจจะแปลว่าต่อก็ได้ หรือบางคนก็ใช้ก็เป็นชื่อนี้ก็ได้ แต่เราจะไม่เรียกว่าเปอร์ เราจะไม่เรียกว่าเพียร์ แต่มันจะออกเสียงเป็นแอร์แทน นะคะ ดังนั้นมึงออกเสียงเป็นแพร แพร แพร เช่นสมมติว่า เราเจอคำถามที่เป็นว่า hur ofta hur ofta คุณทำอันนั้นบ่อยแค่ไหน คุณทำอันนี้บ่อยแค่ไหนอะไรเงี้ย แล้วทีนี้คุณอาจจะบอกว่า jag tränar en gång en gång per vecka นะคะ ฉันออกกำลังกายหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ ออกเสียงอย่างนี้นะคะ per เห็นไหม เห็นปะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอะไรที่เราอาจจะเจอเนาะ เราอาจจะเจอบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ ไหนมีใครเขียนว่าอะไรนะจ๊ะ มีคนถามว่าคำนี้ภูเขาใช่ไหม ใช่จ้ะ ใช่ แล้วทีนี้ก็คือหลายคนก็เลยบอกว่า เราต้องพยายามจำนะคะว่ามันมีคำไหนบ้างที่ออกเสียงอะไร เพราะว่าแม้แต่คนสเวนเองก็อธิบายเราไม่ค่อยได้ และเราไม่ต้องไปโกรธเขาเลย เพราะว่าเขาเกิดมาจากนะคะเขาเกิดมาจาก <laughs> ภาษานี้ แล้วพอดีเรามาเรียนภาษาเขาไง เรามาเรียนภาษาเขาไง เราก็เลยแบบประมาณว่า เออ แล้วมันยังไงวะทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้วะ ว่าเฟอว่าเฟอบางทีเราไปถามเขาอะ เขาก็ไม่รู้เขาไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันนะว่า เออ มันมายังไงวะเขาก็ตอบไม่ได้ เหมือนเวลาคนถามภาษาไทยเราเนาะ เราก็ตอบเขาไม่ได้เหมือนกันบางอย่างถูกปะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเดี๋ยวครูดูก่อนว่าครูมีอะไรเพิ่มให้ไหม ไม่มีนะคะวันนี้ครูอ่ะจะเป็นเหมือนประมาณว่ามา ครูจะเป็นเหมือนประมาณว่ามาลองโปรแกรมใหม่ แล้วก็ครูก็อยากจะมาสวัสดีนะคะ ก็คือ Good Jul สำหรับทุกคนด้วยนะคะสุขสันต์วันคริสต์มาสสำหรับทุกคน แล้วก็ครูก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามเพจของครูบี่บี๋นะคะ ก็คือตอนนี้ยอดผู้ติดตามครูบี่บี๋มา 2,200 กว่าท่านแล้วนะคะ กว่าคนแล้วนะคะ ที่ติดตามครูบี่บี๋มานะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะ ขอบคุณมากๆคุณนันบอกว่า คุณนันสุวิชยาบอกว่า เคยถามแฟนเรื่องการใช้ N แล้วก็ H เขาตอบไม่ได้เหมือนเขาตอบไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าต่อให้ครูที่โรงเรียนก็ยังตอบไม่ได้เขาก็บอกแค่ว่ามันคือ 80%คือพูดเป็นคำที่เป็นกลุ่ม N และนอกนั้นก็ประมาณเป็นกลุ่ม H นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะตอบเราไม่ได้นะคะ ก็ทีนี้ถ้าสมมติว่าอันนี้คือครูลองโปรแกรมใหม่แค่นั้นเองนะคะ มีคนถามครูบี่บี๋มาว่าเรื่องคอร์สของครูบี่บี๋ นะคะ ทำไมถึงจัดแบบว่าแพ็คอันนี้ อะไรเงี้ย เดี๋ยวนะคะครูบี่บี๋ขอโยกอึ๊บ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  อ่ะอันนี้ เป็นแพ็คคู่นะคะสำหรับคนที่เรียน อยากเรียนกับครูบี่บี๋นะคะก็คือครูบี่บี๋ลดถึงแค่ จริงๆต้องลดถึงแค่วันนี้แหละ <laughs> นะแต่ว่าถ้าใครอยากสนใจก็เขียนสนใจมาได้เดี๋ยวครูอาจจะยืดให้ได้เต็มที่คือสิ้นเดือนนะคะก็คือว่าเป็นแพ็คคู่คือว่าถ้าเรียนภาษาสวีดิชในชีวิตประจำวันเลเวล1แล้วคุณสามารถจะเรียนต่อคอร์สเป็นแพ็คคู่ได้นะคะเรียนทีละคอร์สนะ ภาษาสวีดิชในชีวิตประจำวันเลเวล1ก่อนแล้วค่อยไปเรียนเติมคำศัพท์ใส่สมองนะคะเรียนคนละรอบเรียนทีละคอร์สแต่จองพร้อมกันแล้วคุณได้ราคาถูกนะคะแล้วคุณได้ราคาถูก อันนี้คือแพ็คคู่จากราคาเนี่ยมันอยู่ประมาณ3ที่ลดแล้วนะลดไปแล้ว 3,400 กว่าเหลือ 3,099 ก็ลองดูแล้วกันนะคะ แล้วก็มีอีกคอร์สหนึ่ง คอร์สเนี้ยสำหรับมีคนหลายคนนะคะคนไทยหลายคนเลยที่ เดี๋ยวครูขอใหญ่หน่อยนะ โอ๊ย ที่มีคนแบบว่า อยากเรียนภาษาสวีดิชในชีวิตประจำวันเลเวล1แต่ว่าตัวเองก็ทำงานด้วยนะคะแต่ตัวเองก็ทำงานด้วยก็เลยคิดว่าอยากจะเรียนมินิคอร์สที่สอนภาษาสวีเดนนะคะให้เหมาะสมกับงานตัวเองซึ่งครูมีสอนอยู่แล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้ครูก็ขายแพ็คคู่แต่ที่ถ้าคุณจะเรียนเดี่ยวๆมันไม่ได้มีปัญหาหรอกเพียงแต่ว่าคุณไม่ได้ราคาถูกลงแค่นั้นเอง ราคาของตัวเฉพาะภาษาสวีดิชในชีวิตประจำวันเลเวล1นะคะซึ่งจะเริ่มเรียนกลางเดือนหน้าเนี่ยนะกลางเดือนมกราเนี่ย ตอนนี้ครูขายพิเศษอยู่ที่1699โครน นะ แล้วก็ตัวมินิคอร์สครูขายอยู่1350โครน แต่ถ้าใครลงแพ็คคู่นะคะซื้อตัวมินิคอร์สอะเรียนคนเดียวเลยเจาะจงเลยคุณสามารถเลือกเวลาเรียนได้ อันนี้แพ็คคู่นี้คุณก็ได้ลดราคาลงไปอีก นะคะ อันนี้ครูต้องอธิบายเพราะว่ามีคนถามนะคะจะได้แบบว่าไม่งงมาคิดว่า นู่นนี่นั่นแต่ ถ้าใครไม่สะดวกฟังไม่เป็นไรนะจ๊ะไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ อันนี้ ครูเลือกอันนี้ก่อนนะคะ เป็นไงครูเก่งไหมกิ๊กกิ๊กกิ๊ก <laughs> อันนี้นะคะอันนี้จะเป็นเหมือนประมาณว่า โปรโมชั่นอันนี้จะเป็นของภาษาเดี๋ยวกัน เติมคำศัพท์ใส่สมอง นะคะอันนี้จะเป็นคอร์สต่อเนื่องจากกลุ่มภาษาสวีดิชในชีวิตประจำวันเลเวล1ก็คือคุณสามารถสะกดคำได้ละ ผสมคำได้บ้างและ รู้แล้วว่าสระเสียงหนักเสียงเบาเป็นอะไรอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ตอนนี้คุณอยากได้คำศัพท์เพื่อคุณจะได้ใช้พูดในชีวิตประจำวันแล้วอ่ะ อันเนี้ย ก็จะมีสอนเดือนหน้านี้นะคะ อันนี้ก็จะมีสอนเดือนหน้า ปกติครู ราคาแพงกว่านี้แต่ครูปกติถ้าคอร์สเดียวของมันเนี่ยครูขายอยู่ที่1699นะคะ1699แล้วถ้าบางคนบอกว่าเอ้ยครูหนูก็อยากได้มินิคอร์สเหมือนกันเพื่อที่หนูอยากจะใช้เอาไปเรียน ภาษาสวีเดนเจาะเรื่องงานของหนูเช่นพวกงานดูแลคนแก่คนป่วยนะคะงานทำความสะอาดงานร้านอาหารหรืองานร้านนวดเนี่ย ถ้าคุณก็ซื้อแพ็คคู่พอซื้อแพ็คคู่คุณได้ลดลงมาอีกเหลือ2899นะคะ2899โครน ครูลดให้วันนี้ละค่ะภายในเที่ยงคืนแต่ถ้าคุณสนใจจริงๆแล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณจะจ่ายภายในสิ้นเดือนคุณสามารถจองแล้วก็มัดจำไว้ก่อนได้เดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์ได้นะคะก็เดี๋ยวครูดูเดี๋ยวครูให้แอดมินดูให้นะคะไม่ต้องกังวลนะคะ คือ บางคนถามว่าครูบีบีแล้วทำไมครูบีต้องมาขายคอร์ส <laughs> ก็ครูเคยสอนฟรีครูเคยสอนฟรีแล้วครูมีความรู้สึกว่า สอนฟรีแล้ว บางคนอยากมาเรียนก็มาเรียนบางคนไม่อยากมาเรียนก็ไม่มาเรียนอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไม่รู้ว่า เขาอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าของการสอนของครูก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแต่นะแต่ที่ครูก็เลย ที่ครูเก็บค่าคอร์สเนี่ยเป็นเพราะว่าครูก็ต้องซื้อโปรแกรมอะไรประมาณนั้น ไม่อยากจะมาอธิบายเรื่อง เหตุผล <laughs> เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูไลฟ์ของครูวันนี้นะคะวันนี้ครูบีบีก็ถือว่าเป็นการ ทดลองอะไรใหม่ๆในชีวิตของครูบีบีนะคะทดลองอะไรใหม่ๆแล้วก็มันก็ราบรื่นดีนะคะ นะครูทุกคนเห็นทุกอย่างเนาะนะครูจะขอบคุณนะครูก็เลื่อนแค่เอ๊ะนะ เนี่ยขอบคุณผู้ติดตาม 2,200 คนนะ มีกูดอยู่ด้วยเห็นไหมอันนี้ครูก็จะรึบ เป็นไง <laughs> หน้าครู <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไง ครูพัฒนาเห็นไหม นี่คือสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกทุกคนว่า แม้กระทั่งครูบี่บีเองเนี่ยอายุ 53 เห็นไหมจะ 54 เร็วๆนี้ ก็ยังพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเลย แล้วพวกคุณบางคนอาจจะอายุน้อยกว่าครูบี่บีซะด้วยซ้ำอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอย่าท้อใจที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ มีอะไรใหม่ๆ มีอะไรที่สำคัญกับชีวิตเราอ่ะ ก็ลองนะคะ เรียนรู้ไปนะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้าไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้เราอ่ะมีการพัฒนาตัวเองที่ดีขึ้น เราจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะว่าครูบี่บีก็เรียนรู้อยู่ทุกวัน ถึงแม้ทุกวันครูบี่บีจะมีสอน แต่ว่าครูบี่บีก็เรียนรู้ทุกวันเหมือนกันนะคะ เรียนรู้เรื่องนั้น เรียนรู้เรื่องนี้ อย่างเรื่องการไลฟ์ด้วยเครื่องมือแบบนี้ครูบี่บีก็เพิ่งเรียนมา แล้วเราก็ต้องรีบลองใช้ดูว่ามันใช้ได้ไหมยังไงนะคะ แล้วก็วันนี้ที่หลายคนบอกว่า เอ้ยมันชัดอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูกัน มีหลายคนเพิ่งเข้ามา ดาวก็เพิ่งเข้ามาเหรอคะ คุณดาวคุณพุทธคุณเพิ่งเข้ามาเหรอคะ <laughs> คุณอยู่ ครูจะไปแล้ว <laughs> สวัสดีนะคะ คุณยูนกุดกดนิดโอนะคะทินเอออันละนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันจนวันนี้ผู้ติดตามครูบี่บีได้พุ่งทะลุ 2,200 ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆ เพราะว่าจริงๆตัวครูบี่บีเองก็ตั้งเป้าไว้ว่า เอ้ย สิ้นปีนี้ครูอยากทำให้มันสำเร็จก็คือให้มีคนแบบตาม 2,000 แต่คราวนี้ทะลุละครูมีความสุขมาก แล้วครูก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ และครูขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคตนะคะ อะไรที่เป็นสิ่งไม่ดีไม่ดีของปีนี้เราก็เตรียมตัวทิ้งไปเลยนะคะ แล้วเราก็เริ่มต้นวางแผนชีวิตเราได้แล้วนะคะ แล้วก็พอปีหน้าเราจะได้มีความสุขมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีอะไรก็อย่าท้อนะ ถ้าท้อท้อได้ แต่อย่าถอยนะคะ ท้อได้แต่อย่าถอย เศร้าได้แต่อย่านานลุกขึ้นสู้นะคะ ครูบี่บีเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ God Jul Hej då.